กว้างขวาง
หุ ยหุยดีอะตรงเนี้ยคุณโบอันนี้เขาเรียกว่าดีไซน์อะไรครับเนี่ย
ค่ะ Enclosed balcony ค่ะ
enclosed balcony ก็คือพื้นที่ที่เป็น
ใช่
balcony อะที่เป็นระเบียงอะ
อืมอืม
ก็คือเป็น enclosed นี่ไงก็ปิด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 แบบนี้
ใช่ ถ้าอยากจะให้มันระบายก็เปิดไปเลยได้หมดเลยนี่เขาพร้อมจะให้เปิด
เออ
ปกติตรงนี้ใช้พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรพี่โบ
อ่านบททำทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าอยากทำ
เพราะว่าเราตื่นมาเนี่ยมันก็ได้สเปซตรงนี้
ใช่จริงๆโซนเนี้ยเป็นโซนที่พักผ่อนได้ดีที่สุดแล้วอะ
ส่วนตัว
feel มันเหมือนแบบว่าเราไปต่างจังหวัดต่างประเทศที่แบบว่ามีโซนตรงนี้ให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจไม่ต้องไปแบบที่อื่นเลย
ผมว่าเหมาะสำหรับพวก Influencer ที่แบบว่าอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวนะทำงานในบ้านได้หรือ
ใช่
ครับ
คุณแบบมีช่องส่วนตัวเนี่ยทำ YouTube เนี่ยถ่ายในบ้านได้เลยตรงนี้เป็นคิว
ใช่ค่ะ แสงสวยด้วย
เออสังเกตไหมการเข้า
เอาไปวาดรูป
ไปวาดรูป
มาในแบบว่าอากาศแบบเมืองไทยบ้านเราที่มันร้อนมากๆอ่ะแต่ห้องนี้ไม่ร้อนเลยถ้าเกิดชอบรายการดีๆแบบนี้ครับฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe ช่อง One Playground ของเราด้วยนะครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดูคลิปเต็มบ้านในฝันของโบเมลดา ก็สามารถที่จะดูได้ตรงนี้คลิปเต็มได้เลยคุณผู้ชม